ก็สวัสดีทุกคนแล้วกันนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วในช่องจ้อด เฮาดี้ 26 นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดนครนายกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา นี่เลยเวฟ 110i นี่ตัวท็อปครับ ในสตาร์ทมือครับผม ล้อแม็กนะครับ วันนี้เราจะไปกันที่ คลองมะเดื่อ ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าเราขี่มานครนายกหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ อันนี้เรา ใส่รถกระบะมาเนาะวันนี้เรามาอยู่กันที่ธีรดารีสอร์ทนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา เจ้า เวฟ 110i ของเรา ไป คลองมะเดื่อกัน ไปดูดิว่าจะข้ามน้ำได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ ก็ยังไม่เคยเหมือนกันครับ ครับผม นี่ ส่วนการเตรียมตัวของเราเดี๋ยวให้ชม ไม่ นี่ครับ อาจจะไม่เรียบร้อยครับวันนี้เพราะว่า ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยตอนแรกว่าจะไปเที่ยวเขาใหญ่ ก็เลยได้มาแค่นี้กางเกงยีน ก็หมวก กล้อง พร้อมนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปเจอกันที่ทางออกเลยนะครับ ปรับมุมกล้องสักหน่อยนะครับวันนี้ เที่ยวคลองมะเดื่อกัน
เพราะว่าใส่แว่นนะดิ
ตามชมคลิปกันเลยนะครับ อันนี้เราอยู่กันที่ ธีรดารีสอร์ทนครนายกนะครับ สนใจห้องพักก็ติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยครับก็ราคาถูกนะครับ ทางเข้ารีสอร์ทครับ รีสอร์ทเยอะ มีให้เลือกหลายราคาเลยครับแล้วแต่เราจะไหว ดับแรกนี่ไม่รู้จะยังไงเติมน้ำมันก่อน มันก็ด้วยตอนนี้เลย วันนี้ก็ปรับเปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับ จาก TWR วันนี้ก็ มาสาย Honda อ้าวเอกหาย วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนะครับ ใกล้ๆกับเขื่อนขุนด่านเลยนะครับที่พักเรา นะครับบรรยากาศรีสอร์ท ก็มีให้เห็นตามลายทางครับเยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็นทางออกแล้วนะครับเป็น ถนน ไปเขื่อนนะครับขวามือจะไปเขื่อน ส่วนเรา จะเข้าคลองมะเดื่อ ขวามือนะครับ นี่นะครับเข้าตรงโรงเรียน บ้านดงวิทยา ดูรถหลังด้วยครับ นี่ครับ เราเข้ามาแล้ว นี่นะครับ วัดบ้านดงเนี่ยป้ายมีตลอดทางเลยครับ ก็คิดว่าน้ำมันน่าจะเอาอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ไปโหดอะไรขนาดนั้น ทางเข้าครับเข้ามาเรื่อยๆ รอบหลายเดือนครับที่เราไม่ได้มา ดูว่าเราจะจอดได้ไหม แต่หาเติมน้ำมันก่อน มีน้ำมันไหม แต่น้ำมันสองขวดก็น่าจะดี ร้านค้าก็น้อย ถึงร้านค้าทางเข้า มีตลอด TRF และมี300ครับ ปั๊มน้ำมัน แต่เราไม่มีอะไรหยอด ก็ต้องหาเป็นขวดครับ พอหรือเปล่าไม่แน่ใจ หยอดกัน วัดบ้าน อยู่ขวามือนะครับ ตามทางไปเรื่อย มัน น่าจะ เพราะเรากำลังลาก รถไฟ ตอนส่วนโตเลี้ยวขวาครับ ตรงนี้มีน้ำมัน เอาดีไหมเอาดีไหม ไม่เอา ดีไหมเราต้องการเป็นขวดครับ วัดลองดูครับ บรรยากาศทิวเขาครับ แจ่มเลย ช่วงนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วครับที่เราออกมา ดูว่าเราจะข้ามคลองมะเดื่อได้ไหม แต่ถ้าน้ำลึกเราก็จะไม่ไปแล้วเราจะไม่เสี่ยง เพราะว่าเรามาคันเดียว เว็บขับทางด้วย ตรงไปเรื่อยครับ ไม่รู้ถูกหรือเปล่าไม่รู้ ว่าจะลงแล้วแค่มานาน เป็นวิวทิวเขาครับ ไม่ว่า เราให้ฝั่งแล้วก็ เองก็ได้ อย่างนี้ ว่า QR ของเรามันจะตั้งสูง นี่เป็น standard โรงงานเลยครับ เดิมทุกอย่างยกเว้นปาดเบาะว่าคนขับเป็นตัวเล็ก สำหรับท่านใดที่ถามรถเก๋งรถอะไรมาได้หมดครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่ ว่า เก๋งกล้าไหม เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นถนน ยาง ได้สบาย เนี่ยนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเจอแบบนี้ สายนี้เลย นะครับ โอ้ลืมเบรกครับนึกว่า WR ต้องรุ่นนี้ ถ้ารุ่นนี้มาสนุกครับบอกเลย ของขายของป่ามีครับ ตามลายทางครับ นี่ก็เป็นรถชาวบ้านครับ เป็น รถน้ำที่มาจาก ข้างใน ครับ นะครับถนน รถเก๋งก็คิดว่าสบายครับ ถึงจะต่ำเท่าไหร่ก็ มาได้อยู่แล้ว ที่เหลืออยู่ที่คนขับอย่างเดียวเลย ขับ4ขับ2รถเก๋งออโต้ไฟฟ้าเข้าได้หมดครับช่วง ทางก็ค่อนข้างขี่ง่าย อันนี้เป็น Honda Wave 110i ครับพาขี่รีวิวเส้นทางของมะเดื่ออยู่ แต่นี้ถ้าจะให้ดีต้องมาช่วงฝนตกครับเนี่ยได้ลุ้นจากน้ำป่าเขาใหญ่เลยครับเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือเนาะ เขาที่ลอยต่อมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ยาวมาถึงนี่เลย ก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่าเห็นป้ายขึ้นอยู่ว่าระวังตรงระวังช้าง น่าจะมีนะ ของขายก็จะมีตลอดทางครับ หน่อมงหน่อไม้นี่แหละครับเห็นไหมล่ะครับ บอกแล้วว่าอยู่ที่ใจล้วนๆเก๋งสายแคมปิ้งครับ ต้องดีเลิศไม่ต้องประเสริฐศรีครับ ขอบคุณสิ่งที่เรามีก็มาได้เหมือนกัน เป็นสวนส้มโอ สวนส้มโอลุงอะไรครับจำไม่ได้ สวนคุณทรัพย์ อ๋อ นะครับ ตอนเรา น้ำตอนนี้ถ้าจะปิด เส้นทางก็ยังดีครับยังดีไปได้เรื่อยๆ ผมเสียงติดล็อกครับที่ตัวเนี่ย เต็มระบบมาเลย เนี่ยครับ ก็ ท่านผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันนะครับว่า ของตัวเองจะมาได้ไหม อันนี้เขาก็มาได้หมด บรรยากาศเริ่มเย็นก็ รถเริ่มออกมั่งทยอยออกนะครับสำหรับคนที่ไม่พักค้างแรมหรือว่าเช่ารีสอร์ทข้างนอก บรรยากาศสวนส้มโอ สวยครับ บรรยากาศดีมากครับว่าเหมาะแก่การพักผ่อนนะ กางเต็นท์เล่นน้ำ ใช่เลย ตรงนี้ขับสองสบายครับมาได้มาได้ เราก็จะไปดูกันว่าตรงนั้น เราจะข้ามกันได้ไหม ครับผม โอ้ นี่ปรับปรุงเส้นทางใหม่ครับ สวย ของกั้นน้ำ พยายามนะครับ เจ้าของพื้นที่ก็พยายามจะทำให้รถ ทุกคันทุกระดับไปได้ ไปจนถึงสุดนู่น เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่า รถเราจะไปไวขนาดไหน จะมีคนถามครับ แต่งซิ่งรถเตี้ยมาได้ไหมดูคันหน้าครับ ไม่เตี้ยมาก ไม่โหลดมากไม่ซิ่งมากกลางๆครับได้ ขออภัยบุคคลที่อยู่ในคลิปด้วยนะครับ อย่าแซง โอ้ถ้าแบบนี้สบายครับ ปาจิโร่สปอร์ต รถในฝันครับรถในฝัน สวนลุงโอ้ยมอง เรือ ก็จะเริ่มแล้วครับ ตะกุกตะกัก อันนี้ก็ยังดีครับ ถนนยังดีไม่เปียกไม่แฉะ ฝนไม่ตก สบายสบาย แต่ว่าหินค่อนข้างเยอะ พอลึกๆมาหน่อยรอยล้อเริ่มจะไม่มีกันละ เพราะว่าจากหินครับ เยอะ แล้งครับเดือนเมษา โอ้ ผิดคาดครับ ตายครับ น้ำไม่เหลือสักหยด ตายแล้ว เอาลงน้ำสักหน่อยครับ พอได้เป็นกระใส เราผ่านมาแล้วครับคลองที่หนึ่ง ก็นั่นแหละครับทำไมเราถึงเลือกเอาเว็บมาเพราะว่า เรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นเยี่ยงนี้ ร้านขายของก็ยังมีเรื่อยๆครับ แต่ตอนนี้ที่ได้ลุ้นก็คือน้ำมันนะครับ เมื่อกี้เราตัดสินใจผิดพลาดที่เราไม่เติมน้ำมันก็เลยมาได้ลุ้นแบบเสียวๆกันดีกว่า ก็ถ้าไม่มีก็ต้อง ลำบากเป็นคนอื่นล่ะครับ ขอใส่ท้ายกระบะเข้าไปแล้วกัน แล้วเราไปถึงคลองสองครึ่งก็ได้ ก็ให้ได้ลุ้นครับเมื่อกี้ ไม่น่าเฉลียวใจ ว่าเราจะต้องเติมน้ำมันซะหน่อย พลาดแล้วครับส่วนนี้ กลายเป็นว่าเรา ไปได้หมดยกเว้น น้ำมันหมดเนี่ยครับงานใหญ่แน่นอน เห็นครับ10 กิโลทางแบบนี้ เดี๋ยวเราไปถึงคลองสองก็ค่อยกลับกันก็ได้ ผมก็เริ่มกังวลแล้ว เริ่มไม่มั่นใจแล้ว จะอยู่ได้ขนาดไหน ต้องรอให้รถใหญ่ผ่านนะ เราจะไป เกาะแกงหิน ปลา เนี่ยครับ ไม่ต้องห่วง ตอนนี้ 4x2 แต่ว่า ด้วยที่เป็นปาเจโร่ครับบอกเลยว่าต่อให้เป็นรุ่นรองก็ ยังแจ๋วครับ ไม่เคยรถในฝัน ก็เจ้าของช่องเลย ปาเจโร่สปอร์ต สวยครับ D4D ผ่านง่ายสบายสบายฉลุย เอาเป็นว่าถึงนี้แล้วกันครับ เพราะว่า เราไปลึก เราไม่รู้ว่า น้ำมันเราจะพอไหม ตอนนี้ก็ เอขีดแดง ครับวันนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ คลอง2ครึ่ง ครับผมเราข้ามลำธารมาแล้วกับเจ้าเวฟ 110i คันนี้ครับนี่ตัวท็อปตัวท็อปเลย ล้อแม็กสตาร์ทมือครับ นี่เราคนที่ถามครับมาช่วงนี้ยังไงก็ เล่นได้ครับ สบายสบายประหยัดน้ำมันน่าจะเป็นที่หนึ่งนะครับช่วงนี้ขอให้ประหยัดแล้วกัน นี่ 110i ไม่มีปัญหาครับ ชิลชิล เดิมโรงงานครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้เราเอาแค่ คลอง 2.5 ครึ่งก็พอ เพราะว่าน้ำมันดูเหมือนจะหมด ก็เลยไม่ได้ไปไกลเดี๋ยว ยังไงมีโอกาสเราจะพา เจ้า เวฟ 110i เรามาอีกครั้งนะครับ เมื่อมีน้ำแล้วกัน ครับผมฝากเลยครับ ช่องจ้อด เฮาดี้ 26 ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ